มาเด้อจ้า มาเก็บเห็ดนำกัน โอ้ หลายดอกอยู่ตัวน่ะ หลายดอกอยู่น่ะ ลองดอกงามๆ
ดาไปเอาเห็ดอันยาคั้นส้มอยู่อัน
อันนี้ผู้เดียวตินี่
เออ
อันนี้ของผู้ใดคือตา คือได้หลายแต่ป้า
อันใส่ห้างไอ้ดานี่ติ
ไอ้ดาได้หลายนี่แหละไอ้ดา
เออ
เห็ดงามซ้ำ เห็ดผึ้งเทียนก็มี
เห็ดเผิ้งเทียนดอกที่ลุกไป
อันนี้ของผู้ใดตานี่ ของอีเย็น เห็ดละโงกก็มี
บอกยากันมักใส่
เอากะละมังใส่น้ำมา มาหนีบใส่ หนีบใส่น้ำเลย มันจังสินั่นออก ล้างดีๆ แล้วจังนึ่งแล้วมา
เอาน้ำร้อนลวกเนาะ ไอ้ดาก็ได้เห็ดเผิ้งเทียนหลายที งามอยู่เนาะเนี่ยเนาะ ฝนตกเต้าคนแตกไปน้ำ
โอ้ย คนไปหลายคักคือหยัง
หลายหลาย
นะ หยังคือว่าอยู่ไส